หนึ่งคือรู้ว่า World Made อันเนี้ยเบอร์ลินมาราธอนอ่ะเป็นมาราธอนที่คิปโชเก้ทำลายสถิติได้ แล้วก็ได้ข่าวมาว่าหลังจากที่คิปโชเก้ทำทำสถิติโลกอ่ะได้เมื่อปี สองพันสิบแปด เขาจะกลับมาทำสถิติโลกใหม่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น ก็เป็นแบบแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องไปสนามนี้เผื่อเราฟลุกได้เจอคิปโชเก้จะได้แบบเออเหมือนเติม passion ในการซ้อมวิ่งของเราอะไรประมาณเนี้ย ก็คือวันนั้นอ่ะเป็น น่าจะเป็นวันก่อนแข่งสองวันมั้งแข่งวันอาทิตย์แล้วก็ไปวันศุกร์ก็คือนัดกันกับทีมของ state อะค่ะว่าเราจะไปซ้อมวิ่งกัน ตอนเช้าเพราะว่าที่โรงแรมอะมันจะมีที่เบอร์ลินมันจะมีสวนสาธารณะใหญ่มากชื่อว่าเทียการ์เทนนะคะแล้วโรงแรมเราก็ใกล้ที่นั่นก็ชวนกันออกไปวิ่ง city run ธรรมดาธรรมดาเลย เสร็จปุ๊บก็พอวิ่งออกมาปุ๊บก็เจอคนแรกก่อนคุณอโดล่าเอธิโอเปียที่ที่เป็นแบบ เป็นตัวเต็งกับคุณคิปโชเก้เลยกับเฮียคิปเลยก็ตอนแรกก็กรี๊ดหนึ่งรอบหนึ่งช็อต แล้วสักพักหนึ่ง พอเจอพอเจอคุณอโดล่าเสร็จปุ๊บวิ่งมาอีกแบบไม่กี่ร้อยเมตรอะก็มีเหมือนกับแบบเห็นเป็นไกลๆอยู่ไกลๆแล้วเป็นขบวนมาเลยแบบเฮ้ยรองเท้าส้มๆรองเท้าดำๆแล้วก็มีแบบทีมช่างภาพมี marshal อะไรแบบเนี้ยค่ะใช่แล้วพี่บุ้ยก็คิปโชเก้คิปโชเก้หนูก็กรี๊ดกรี๊ดเลยแล้วก็กรี๊ดแล้วก็กดอัดวิดีโอ ตั้งแต่แบบ เจอจนแบบยาวๆเลยอะ
แล้ววิ่งตามวิ่งตามก็ทันด้วย
พอเจอ ตามคือตอนตอนแรกอะวิ่งวิ่งถ่ายแค่ว่าเออกะว่าจะให้เขาเออเขาให้เขาซ้อมไปอะไรแบบเนี้ยเสร็จปุ๊บมีพี่ในทีมอะวิ่งตามเขาไปเลยแล้วก็เห็นอยู่ว่าแบบก็ไม่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอะไรเงี้ย marshal เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหนูก็เลยจัดเลยจ้าวิ่งตามไปอย่างเร็วเหมือนกับว่าไร้สติอะแบบ กดมือถือแล้วก็วิ่งตามแบบรัวๆเลย ตามยาวๆเลยก็ ตอนแรกวิ่งตามโลนึงก่อนสักพักนึงอะเชือกรองเท้าหลุดแล้ว marshal ที่เขา เหมือนกับปั่น service ชิปโชเก้เขาเขาก็บอกเขาก็ชี้ว่ารองเท้าหลุดอะไรเงี้ยแล้วก็บอก no no that's okay that's okay แล้วหนูก็วิ่งต่อ <laughs> วิ่งต่อไปประมาณได้ประมาณสามโลอะแล้วก็เชือกรองเท้าหลุดสองข้างเลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละเดี๋ยวเราลื่นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยพัก
เขาเขาเขาซ้อมอยู่ที่เพจอะไรรู้ไหม
ค่อยๆกดจากแบบ สี่สองปลายๆแล้วค่อยๆสี่สองต้นๆเห็นเห็นคือแล้วมีพี่อีกคนที่เขาวิ่งตามไปเรื่อยๆจนครบสิบโลอะเห็นว่าจบด้วยแบบ สามปลายๆสี่ถ้วนอะน่าจะเป็นเออน่าจะซ้อมแบบ negative อะประมาณนั้นนะคะแต่คือแบบเขาก็น่ารักมากเลยเขาก็ไม่ไม่ได้ว่าอะไรเราที่เราวิ่งตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ อันนั้นคือกำลังใจมาเต็มมาก passion มาเต็มมาก วันเสาร์อาทิตย์ก่อนที่จะเดินทางอ่ะหนูยังไปคุยกับพี่แอร์อยู่เลยว่าแบบเออหนูไปตรวจมาแล้วหนูเจอ นู่นนี่นั่นเพิ่มเติมพี่แอร์ยังบอกอยู่เลยว่าแบบไม่ต้องแข่งละ ไปเที่ยวไปเที่ยวอย่างเดียวพออันเนี้ยพรุ่งนี้นะวางวางแผนเลยว่าจะไปเที่ยวไหนส่งโปรแกรมเที่ยวมาให้พี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยวันนั้นกลับไปร้องไห้เลยขออนุญาตไม่บอกนะว่าอาการบาดเจ็บคืออะไรแต่ว่าแบบ
เออเออ
แบบลองกลับไปร้องไห้เลยแบบเฮ้ยฉันซ้อมมาขนาดนี้แล้วแบบทุกคนพูดประมาณว่าอย่าเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปอย่าไปทำให้ตัวเองบาดเจ็บเพิ่มเลยแล้วเดี๋ยวจะวิ่งไม่ได้ยาวอะไรอย่างเงี้ยแบบ ที่จริงตอนอยู่กับพี่แอร์ก็แบบน้ำตาปิบๆแล้วอะน้ำตาซึมมาจนพี่แอร์เขาก็แบบ
ตายแล้วไม่เคยไม่เคยเห็นมิยูอารมณ์นี้
สงสารน่ะ ใช่หนูก็ไม่เคยมีอารมณ์นี้เลยคือแบบ แบบ fail มากเศร้ามากเลยอะ
อืม
จริงๆจริงๆค่ะ
แล้ว จัดการกับมันยังไง
ก็พยายามบอกตัวเองว่าเออเราเอา อ่ะถือไปเก็บบรรยากาศกันละกันไปรู้ว่าเออ World Major มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เขาบอกกันว่าสนาม World Major กับมาราธอนกับสนามมาราธอนที่ไม่ใช่ World Major มันแบบ feeling มันต่างกันเลยมันเป็นยังไงไปซึมซับบรรยากาศก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนกระทั่ง วันที่หนูไป city run แล้วเจอคิปโชเก้นี่แหละจริงๆคืออันนั้นแบบเป็นจุดเปลี่ยนเลยให้หนูรู้สึกว่า เฮ้ยได้เจอคิปโชเก้เว้ยมัน มันต้องมาแล้วอะรอบนี้มันต้องมี
มันเหมือนอะไรส่ง
สิ่งดีๆใช่มันเหมือนมีเราได้เหมือนได้รับพลังอะรู้สึกว่าแบบมันจะต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอน
มันเหมือนอะไรส่งมาให้เรา
เอาวะสักแบบสักตั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย